ช้างเผือกมาสู่พระบารมีแห่งพระบุญญาธิการ และต้นกำเนิดภูมินามท่าช้างวังหลวงท่าช้างวังหน้า คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา เช่นคัมภีร์พระจักรพรรดิสูตรพรรณนาว่าด้วยแก้ว7ประการของพระจักรพรรดิ จักแก้วช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วนางแก้วขุนคลังแก้วและขุนพลแก้ว แก้วประการหนึ่งคือช้างแก้วหัตถีรัตนัง ซึ่งเป็นที่มาของคติความเชื่อว่าด้วยช้างเผือกคู่พระบารมีในสังคมไทยแต่โบราณมา เมื่อคราวฉลองพระนครครบ100 ปี ในพุทธศักราช 2425 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างซุ้มพระบรมราชสัญลักษณ์ประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระกษัตริยาธิราชในพระบรมราชวงศ์จักรี4พระองค์ โดยซุ้มประจำรัชกาลที่1เป็นรูปพระมหามงกุฎแทนรูปปทุมอุณาโลมที่มีมาแต่เดิม ประดิษฐานเหนือพานแว่นฟ้า ที่ด้านหน้า มีรูปหล่อช้างเผือกจำลอง จารึกประวัติการขึ้นระวางเป็นพระยาช้างต้นตามราชประเพณี ซึ่งในสมัยรัชกาลที่1มีรูปหล่อจำลองพระยาช้างเผือกสองช้างแรกในรัชกาล พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระราชทานนามเพิ่มเติมตามที่จารึกว่า พระยาช้างที่1พระยาช้างเผือกช้างแรกที่มาสู่พระบารมีในปีพุทธศักราช 2337 คือพระอินทร์อัยราคชาชาติฉัตรทันผิวพรรณเผือกตรีสียอดตองตากแห้งวิษณุแกล้งรังรักมงคลลักษณ์เลิศฟ้า ตามประวัติกล่าวว่าคล้องได้ที่เมืองภูเขียวปัจจุบันอยู่ในจังหวัดชัยภูมิ แล้วโปรดให้สมโภชขึ้นระหว่างเป็น พระอินทรอัยราคชาฉัตรทัน พระยาช้างที่สอง พระเทพกุญชรบวรศรีเสวตเอกชาติฉัตรทันอนันตคุณสมบูรณ์เลิศฟ้า พระราชพงศาวดารบันทึกว่าคล้องได้ที่เมืองภูเขียว เจ้าพระยานครราชสีมานำรอนแรมมาทางเมืองสระบุรี สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ เสด็จขึ้นไปรับที่บ้านศาลาลอยกรุงเก่า ทรงโปรดให้สมโภชแล้วเชิญลงแพล่องมาถึงท่าช้าง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้เสด็จลงไปรับจากแพด้วยพระองค์เอง และโปรดให้มีงานสมโภชพระราชทานขึ้นระหว่างเป็นพระยาเทพกุญชร ยืนโรงเช่นเดียวกับพระยาม้าต้นในพระบรมมหาราชวังตามราชประเพณีเมื่อพุทธศักราช 2344 ต่อมาในพุทธศักราช 2355 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามใหม่ว่า พระเทพกุญชร บวรศรีเสวต อมรเมธนฤมิตร เผือกผ่องพิษโสพล มิ่งมงคลนาเคน คชคเชนเฉลิมขวัญ ชาติฉัตรทันสูงศักดิ์ วิไลลักษณ์เลิศฟ้า ตามโบราณประเพณีมีธรรมเนียมเจ้าพนักงานนำพระยาช้างเผือกและช้างสำคัญของวังหน้าลงอาบน้ำที่ท่าน้ำของพระราชวังหลวง ท่าน้ำของพระราชวังบวรสถานมงคลเป็นกิจวัตรประจำวัน จึงมีชื่อเรียกว่าท่าช้างวังหลวงและท่าช้างวังหน้า ตราบมาจนทุกวันนี้ เป็นภูมินามที่มีคุณค่าและประวัติความเป็นมาอันสะท้อนเอกลักษณ์อันงดงามแห่งพระมหากษัตริยาธิราชและสยามประเทศ